แบบฝึกที่ สิบเอ็ด ท่านอนราบศีรษะเฉียงลงพื้นกางแขนยกลูกเหล็กขึ้นลง ท่า Decline Dumbbell Fly สำหรับเทคนิคนี้เป็นการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าอกส่วนล่าง วิธีฝึกปฏิบัติ ผู้ฝึกปรับม้านั่งออกกำลังกายให้เฉียงลงทำมุมประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า องศา ก่อนจะนอนราบลงบนพื้น ให้ศีรษะเฉียงลงพื้น ใช้เท้าทั้งสองล็อกไว้กับม้านั่ง เพื่อยึดไม่ให้ลำตัวเลื่อนลงไป แล้วใช้มือจับลูกเหล็กไว้ทั้งสองข้างแล้วดันให้ชูขึ้นระดับอก โดยหันฝ่ามือเข้าหากัน และให้อยู่ห่างในระดับหัวไหล่ พยายามควบคุมข้อมือให้ตั้งตรงอยู่ในแนวเดียวกันกับแขนเสมอ สอง บีบสะบักเข้าหากัน แอนอกเล็กน้อย ข้อมือและฝ่ามืออยู่ในลักษณะเดิม ก่อนจะค่อยๆกางแขนทั้งสองออกไปด้านข้างพร้อมๆกัน จนกระทั่งลูกเหล็กลงมาอยู่ในระดับแนวเดียวกันกับอก ให้ทำค้างไว้พอสักครู่ พยายามอย่าให้ลูกเหล็กลงลึกต่ำกว่าหัวไหล่ เพราะอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อข้อต่อหัวไหล่ได้ ระหว่างที่กางแขนออกให้ค่อยๆหายใจออกให้ลึก สาม จากนั้นให้ดันลูกเหล็กขึ้นในลักษณะกางแขนไปยังจุดเดิม พร้อมกับแอนหน้าอกบีบสะบักเข้าหากัน และยกเอวให้ขึ้นสูงพอประมาณ เกร็งกล้ามเนื้อหน้าอกและสะโพก ระหว่างที่ออกแรงดันลูกเหล็กขึ้น ค่อยๆหายใจเข้าให้สุด จนกระทั่งลูกเหล็กกลับมาอยู่ในท่าเดิม สี่ เมื่อผู้ฝึกมีความชำนาญมากขึ้น ให้เพิ่มจำนวนลูกเหล็ก เพื่อเพิ่มมวลน้ำหนักในการฝึกมากขึ้น สำหรับน้ำหนักของลูกเหล็กในการฝึกแต่ละครั้งนั้น ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้ฝึกแต่ละคน ข้อเสนอแนะในการเพิ่มน้ำหนักลูกเหล็กนั้น ควรจะอยู่ในพิกัดความแข็งแรงของผู้ฝึกแต่ละคน และควรเพิ่มทีละน้อย เพื่อความปลอดภัยของผู้ฝึกเอง ห้า สำหรับการฝึกเทคนิคนี้ควรปฏิบัติ แปดถึงสิบ ครั้งต่อเซต และควรปฏิบัติ สาม เซตต่อการฝึกในแต่ละวัน ก่อนจะเปลี่ยนไปฝึกกล้ามเนื้ออกส่วนอื่นต่อไป